ตอนนี้ก็ไป วัดนะคะวัดไหนอะ
ยังจำชื่อวัดไม่ได้ค่ะ แต่รู้ว่าไปถูกแต่จำชื่อวัดไม่ได้
เจอถูกวัดแล้วเดี๋ยวถ่าย ถึงนี่แล้วนะ
อันนั้นนี่ของเขา
ลงรถมานะคะ ตอนนี้ก็ อยู่ ที่ตลาดน้ำแล้วนะ นี่ค่ะ
หลงหาไปวัดเทพประสิทธิ์
ไม่ลืมที่จะใส่แมสนะคะ นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เจนพรพาเพลินจะมาเที่ยวตลาดน้ำท่าคานะคะ ไม่ตั้งใจมาหลงมา แต่บรรยากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีมาก แล้วจะพาแนะนำร้านแรกเลยนะขายกล้วยค่ะนี่กล้วย
ขายกล้วยค่ะ
หวีละ40อันนู้นหอมทองหวีละ50สวยมากค่ะกล้วยสวนด้วยใช่ไหมป้า
ทั้งสวยทั้งสวยทั้งถูกค่ะ
กล้วยสวนทั้งสวยทั้งถูก
ร้านป้าจุ๋ม
ร้านป้าจุ๋มค่ะ
ร้านป้าจุ๋มท่าคาค่ะ
ถ้าใครมาอย่าลืมมาหาป้าจุ๋มนะคะ
ค่ะ
บอกเลยบอกว่ามาจากวัดโป่งมากับสองสาวแล้วได้ส่วนลดนะคะ แล้วแต่เขาจะลดไม่ลดก็เรื่องของเขา
เขามีมะ
มาดูมะพร้าวกะทิ
โปรโมทให้หน่อยนะคะ
อ๋อมะพร้าวกะทิเหรอ
ทั้งสดทั้งใหม่
ลูกเท่าไหร่ป้า
ไม่แพงเลยเนี่ย
120ไม่แพงนะคะ
100เดียวได้เปล่า
ไม่ได้ค่ะ
มาจากเพจวัดโป่งได้เปล่า ป้าจุ๋มใจดีเดี๋ยวให้คอยดูถ่ายป้าจุ๋มถ่ายป้าจุ๋ม ป้าจุ๋มใจดีให้2 ลูก 100ลูกละ100ลูกละ100 2 ลูก200โอเค
โอเคก็ได้ค่ะ
ต้องให้ป้าจุ๋มหน่อย
โปรโมทให้นะสดใหม่ขายให้คนเดียวนะพิเศษ
อ๋อพิเศษเห็นไหมคนน่ารักน่ารักน่ารัก ลูกไหนสวยลูกไหนดีป้า
เลือกเลยตามใจชอบ
ฟูทุกลูกใช่ไหม
ทุกลูก
เอา2 ลูกขอเลือกหนักหรือเบาป้า
ได้ทั้งนั้น
หนักก็ดอยหนักก็
ให้คนเดียวนะที่ราคานี้
ใช่ใช่โอ้หนักไม่ป้าหนักฟูกว่าเนอะหนักฟูกว่าเนอะ ไหน อ๋อ
ใหญ่
ไม่เป็นไร
ใจเลือก
วัดนโดงจ้าอะไรนะวัดนโดงดุสิตาราม ค่ะชวนทำบุญนะคะ มาเที่ยวแล้วแล้วขอเพศมหาชาติด้วย มาร่วมทำบุญกันค่ะ
สงกรานต์นี้เนาะเราไม่ได้ไปไหนอ่ะ
จ้าถ่ายยังเนี่ย
นางฟ้าพาบุญมาหา
อนุโมทนาบุญด้วยขอให้บุญกุศลนี้ให้ครอบครัวลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนลูกหลานสาธุ
ขออีกไม้หนึ่ง คนถ่ายก็ทำมาเลย
คนถ่ายก็ทำนะคะแต่มือไม่ว่างเลยใส่ให้ อนุโมทนาบุญเอาเองสาธุสาธุ
นางฟ้าพามานางฟ้าหน้าเมนมาเองนะ
นางฟ้าหน้าเมนถ่ายนางฟ้าหน้าเมนหน่อยนางฟ้าหน้า
บอกได้เลยสัปเหร่อ
บอกเลยนะสัปเหร่อนะ
ค่ะ
นางฟ้าหน้าเมนและสัปเหร่อในตัวชื่ออะไรคะพี่อะไรคะ
ปรียาร้อสุนิรันดร์ค่ะ
ปรียา
ร้อสุนิรันดร์
หลอสุนิรันดร์วัดอะไรคะ
วัดดาวโดงดุสิตารามค่ะ
วัด
ดาวโดง
ดาวโดงดุสิตารามจังหวัดอะไรคะ
สมุทรสงครามค่ะ
ค่ะ
โมทนาสาธุนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
แล้วได้มาเที่ยวแล้วก็ได้ทำบุญด้วยป่ะเราไปหาอะไรกินกันนะคะ
จ้า มีความสุขมากๆเสร็จจากตรงนี้ภารกิจนี้ถ้าไม่ติดที่ใดก็เชิญตลาดน้ำบางน้อยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ตลาดรับที่ไหนคะ
ตลาดน้ำบางน้อยออกจากนี้ไปไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะมีตลาดน้ำบางน้อยร้านสุดท้ายคือตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะไป่ะไปหาอะไรกินกัน
ขอบคุณค่ะ
มะพร้าวกลับแล้วนะคะมากลับได้แล้วค่ะ จะพามาที่เสน่ห์คาเฟ่ค่ะของวัดคา
ในที่สุดก็ข้ามฝั่งมาสักที
ต้องข้ามฝั่งนู้นมาฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ตอนแรกเราอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ใช่ตอนต้นเราอยู่ฝั่งนู้นฝั่งคุณป้าที่พายเรือนู่นค่ะ แล้วเราก็แวบมาฝั่งอันนี้ คือต้องข้ามมานะคะไม่แวบมา นี่ค่ะ เสน่ห์คาเฟ่ท่าคา ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย มาถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยถ่ายให้เห็นเสน่ห์คาเฟ่ด้วย มาดิ
ไปไหนกันต่ออะ อาตุย
ไปกินข้าวค่ะ
ไปกินข้าวกัน
มาค่ะมาค่ะตอนนี้เราถึงตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะคะมาถึงที่นี่แดดร้อนหน่อยก็ต้องใส่เสื้อใส่หมวกคลุมกันแดดเราค่ะ ปิดแมสด้วยนะปิดแมสด้วยนะ เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ หอยหวานไหม ฮะ แล้วสั่ง ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะ ชื่อร้านนัวปลาแดก นัวปลาแดกคนนี้ชื่อร้านเขานัวปลาแดก นี่ไม่ต้องร้านเขาร้านตรงนี้เลย เมนู ตอนนี้เรากำลังสั่งอาหารนะ เอาสักแป๊บหนึ่งสั่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอาหารว่าเราสั่งอะไรกันบ้างนะคะ ของ ตอนนี้อาหารที่เราสั่งเข้ามาแล้วนะคะ ดูนะคะมีอะไรครับมั่งต้มยำรวมมิตร250มากุ้งเผาแม่น้ำเท่าไหร่นะ160แล้วก็มา หอยหวาน150แล้วก็มาหอยแครง150เมนูวันนี้ที่เรามากินตลาดน้ำอัมพวามีแค่นี้นะคะ รสชาติเป็นยังไงจะต้องลองค่ะ ต้องลองหน่อยนะ ต้มยำโอเคใช้ได้ แต่พวกนี้ต้องกินน้ำจิ้ม พวกนี้ยังไม่กินเลยต้องกินน้ำจิ้ม ชอบมากสุดเลยคือหอยหวาน ถ้ามากินอาหารทะเลที่ขาดไม่ได้เลยคือหอยหวาน ชอบเป็นชีวิตจิตใจมากเลย ลองชิมก่อน ฟินมากเลย ขอตัวกินก่อนนะคะ
เกลี้ยงเลย มื้อนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
มื้อนี้หมดไป796 บาทค่ะ ขอแก้หน่อยนะ เมื่อกี้ครึ่งโล350ไม่ใช่160ค่ะ350แล้วก็ต้มยำนี้250เหมือนเดิม หอยแครง150
หอยล่องหน
แล้วก็ อะไรนะตรงเนี้ย จ้ะ แล้วอันนี้ต่างหากหอยหวานหายไปแล้วไปหวานที่ไหนก็ไม่รู้150นี่จ่ายต่างหากนะถ้ากินที่ร้านเนี่ย796 บาทแล้วก็พิเศษหอยข้างนอกอีก150บวกไปมื้อนี้เท่าไหร่ ไปวัดหลังนี้ไหว้พระได้แล้วท้องอิ่มแล้วไหว้พระได้แล้วค่ะไป
ไว้ซื้ออะไรคะ
วันนี้โปรค่ะ กล่องละ120ถ้า3กล่องคิด123กล่อง360เขาลดเหลือ330ลดไป30 บาทแล้วแถมถุงผ้าอีก1ถุง ด้วยความงกอยากได้ถุงซื้อ3กล่องค่ะ
ที่ ไหน
ที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
อยู่นี่
ชื่อร้านหน่อยเบเกอรี่ค่ะหน่อยเบเกอรี่ค่ะโปรนี่วันเดียวนะโปรนี่วันเดียวนะ3กล่องลดไป30 บาทแถมถุงผ้าด้วยงกค่ะงกค่ะ
<laughs>
อ้าวตอนนี้เรามาถึงวัดจุฬามณีแล้วนะคะ หลังจากที่เราไป หาอะไรกินจนอิ่มท้องแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาไหว้พระสักทีแล้ว ตอนนี้ถึงวัดแน่ๆแล้ว มาตั้งแต่เช้าไม่ถึงวัดสักทีนึง จ้า เจอแล้วจ้าวัดไม่ไกลนะคะจากปากทางเข้ามาประมาณสัก30 เมตรได้ไม่เกิน50 เมตรเนาะ
ตอนนี้เราก็ลงมาจากรถแล้วนะคะ ตอนนี้ คนเยอะมากเลย คนมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะ สูงมาก แล้วเราก็ไป หาตัวคุณนะก่อน เจอศาลาหลวงปู่เนื่องแล้วนะคะ
เราจอดตรงนี้เราจะจอดตรงนี้ อันนี้ท่านหลวงปู่เนื่องนะคะ ท่านอยู่ในโรงแก้วค่ะมองข้างบนนะคะท่านอยู่ในโรงแก้วสังขารสรีระของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย คงที่อยู่และข้างล่างนี่ก็เป็นที่ผู้คนนำดอกไม้หมากพลูยาเส้นมาบูชาหลวงปู่เนื่องค่ะเป็นที่นับถือของคนสมุทรสงครามค่ะ ขอเชิญท่านที่อยากมาไหว้พระเชิญที่วัดนี้ได้นะคะดูรอบๆนะคะ ตรงนี้สวยมากค่ะ มีหลายที่ให้ไหว้นะคะเดี๋ยวลงไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันด้วยค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้เราก็ไม่รู้จักชื่อพี่กุมารนะเราไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วกันพี่กุมารเป็นพอสายตามตลาดมาดีนะมากราบไหว้พี่กุมารสาธุ
พี่กุมาร ไม่รู้ว่ามีนี่ด้วยอาจจะได้ซื้อของเล่นมาให้ด้วย
ไปแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้ข้างล่างกันข้างล่างยังที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลังจากที่เรา
มา
ไปไหว้หลวงปู่เนื่องนะคะ ตอนนี้เราก็มาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ไหว้นี่แหละใช้มือนี่แหละมาค่ะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ ขอพรใด ขอผ่านได้เลยนะคะ อ่ะยกมือไหว้ โอ้ถ่ายอะไรก็ถ่ายกล้องสดดี
เฮ้ย อยู่บนรถแล้ว
อันนี้ถ่ายเหรอ
ใช่แล้ว
อยู่บนรถแล้วค่ะกล้องสดไม่กลัวอยู่แล้วยังไงหน้าก็ปังปังไม่ไหวแล้วนี่น้ำอ้อยกินเข้าไปหน้าจะได้หวานหวานเสียงจะได้หวานหวานปังไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปค่ะ
ไปไหนกันต่อ กลับบ้าน
กลับบ้านไปก่อนกลับบ้านแวะไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอแวะเจอพระไม่เจอแวะ <laughs> เจอพระเจอวัดก็ไหว้อีกวันนี้เป็นวันดีขอทำบุญขอให้สบายจิตใจหน้าตาผ่องใสจะได้สวยอย่างนี้ทุกวันไปเอาแค่นี้พอเยอะแล้วเดี๋ยวผู้ชายมาจีบเบื่อ โอ้หัวหาง
ตอนนี้ถึง
วัดบางน้อย
วัดบางน้อยนะคะ
บางน้อย
พระนอนแสนเหรียญ
ได้เราไปลองสำรวจดูก่อน ค่ะวันนี้เรามาถึง วัดบางน้อยพระนอนแสนเหรียญแล้วนะคะไปเราจะไปเข้าไปดูว่าแสนเหรียญคือเหรียญอะไรที่เขาพูดถึงแสนเหรียญไปค่ะไปไหว้พระกัน มาถึงแล้วก็เจอบินโตที่ใหญ่มากแต่เป็นบินโตบุญนะคะเขียนว่าบินโตบุญวัดบางน้อยพระนอนแสนเหรียญ อุ้มบุญได้เยอะ <laughs> ทำบุญกลับบ้านค่ะไปไหว้พระก่อน ต้นกำลังเป็น ตกมาแล้วไม่ใส่เลย ใช่ใส่ตู้ไง